มาดูบ่อปลาคาร์ฟ หน้าบ้านนะครับ เพิ่งจะสร้างเสร็จแต่ว่าปรับปรุงหลายรอบแล้ว ไม่ถูกใจนะครับ นี่เป็นบ่อปลาคาร์ฟน้อยนะครับ เพิ่งจะรันระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ยังใสอยู่นะครับ เพราะว่า <laughs> เพิ่งจะลงน้ำใหม่ ดูปลาคาร์ฟน้อยกันครับ เอามาอยู่ด้วย 12 ตัวนะครับ รู้สึกว่าปลาน้องจะขี้อายสักหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเห็นหรอก ก็จะแอบๆกันอยู่นะครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ประมาณ 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับ ก็สายขุนนะครับ ลองเลี้ยงดูว่า จะใหญ่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เลี้ยงได้ 1 เดือนนะครับ ก็เอามาประมาณนิ้วครึ่ง 2 นิ้ว ตอนนี้ก็ตัวใหญ่ก็น่าจะ 3 นิ้วแล้วนะครับ ส่วนตัวเล็กก็กินอาหารไม่ทันเพื่อนเขาก็ยังเล็กอยู่ กำลังน่ารัก รีวิวม่านน้ำตก DIY นะครับ ตอนนี้ทำเองนะครับ ใช้กล่องพลาสติกนะครับ มาตัดนะครับ แล้วก็ทำการ เจาะรู <laughs> เจาะรูแล้วก็ ใส่ช่องน้ำเข้าไปนะครับด้านบน เป็นการ DIY นะครับม่านน้ำตกก็ให้ออกซิเจนค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ลมพัดมา <laughs> ปั๊ม น้ำก็เลยเป็นสั่นๆ มี 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นเวอร์ชัน2นะครับ ตัวนี้ทำง่ายกว่าตัวแรกนะครับ ไม่ได้ใช้กงใช้กาวซิลิโคนอะไรเลยนะครับ ใช้ทำง่ายๆ ตัดแล้วก็มีการยึดข้างในด้วยแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดด้านข้างนะครับ ไม่ให้น้ำออกด้านข้างเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะว่าเราใช้ปั๊มเล็กครับ ปั๊มเล็กคือปั๊มตัวนี้ครับ ตัวที่น้อยครับหรือเปล่า ปั๊มตัวนี้ครับ ปั๊มไฟ 12 โวลต์นะครับ ปั๊มไฟ 12 โวลต์ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ ในการดูดน้ำในช่วงกลางวันนะครับ ช่วงแดดๆอย่างนี้นะครับ ส่วนช่วงเย็นเราก็ใช้ปั๊มตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ก็ จะทำให้น้ำตกนั้นออกสองด้านนะครับ <laughs> ถ้าพอแรงน้ำก็จะมากนะครับ ตัวเล็กๆนี่แค่ 1,000 ลิตรประมาณนี้ครับ 1,000 ลิตรได้นะครับ ใช้ช่วงกลางวันที่มีแดดจัดๆอย่างนี้ก็โอเคนะครับ เป็นการประหยัดนะค่าไฟไปนะครับ ช่วงกลางวันไป ก็โอเคนะ มาน้ำตกก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับ ส่วนระบบถังเป็นแบบถังกรองนอกนะครับ อยู่ข้างนอกข้างๆนี่ นะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะทำครั้งแรกนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคพอได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อใน EP 2 แล้วกันนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย 3 นาทีแล้ว